ไผเนาะยางมาหยัง โอ้ เอา โอ้เป็นเขาให้
ไหนเป็นไหน
เขาให้เอาปลามาตัวนี้ โอ้
เป็นไหนเป็นไหน
ได้เพี้ยน
สุดยอดเลย
โอ้
ลุงน้อยปรากฏกัน
หางแดงเลย
บ่เสียซื้อลุงน้อยเลย
เออได้อีหลีป่ะ
อุ้ย ดู ลุงลุงดู
โอ้จ้ะจ้ะจ้ะ
กับสิ้นชื่อซะแล้ว
ป
เกือบสิ้น
เทพป
าด
ชื่อแล้ว
รากฏคัง
ผมไงเลยไปไป
ไปทางไหนบัด
มันจืด
ฮะ
<coughs> เอาไปไป
ผมไม่ไข่เนี่ย
โอ้พี่น้อง
ต้มยำแม่งเลย ต้มยำ ผัดข่า ขายคุณไหม
อะ ได้แล้วมื้อนี้ได้แล้ว
โอ้โหนั่นน่ะถามเขา
จ้า
ตกยังไงไม่รู้เขาตกตรงนี้ใช่ไหมนะปล่อยไป
อ่ะ
มักอ้างเรียกกูมักอ้าง
ปลาคังจ้าปล่อยฝ้ายจ้า
ฮะ
ปลาปลาคัง ตก
ตกในเนี้ยเหรอ
ครับตกเบ็ดเอาครับ
ครับ
ได้ตัวเดียวนี่แหละครับ
ใช้เบ็ดฝรั่งเหรอ
ไม่เบ็ดไทยเราครับ
เดินใจ
เบ็ดไทย
ไม้ไผ่เลยครับเนี่ย
เบ็ดเบ็ดไม้ไผ่
ครับ มาดูดิไม้ไผ่เป็นลำเลยเนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปเลย
อ๋อ
อ๋อเบ็ดเบ็ดไอ้เนี่ยเหรอ
อันนี้แฟนคลับขอถ่ายรูปปลานะครับพี่น้อง
ท้องเลย
เออท้องด้วย แล้วถ่ายหน้าวัดด้วยนะครับ
อ๋อปักปักปักไว้อะเหรอ
ครับ
ครับปักไว้ตอนเช้ามา มายาม
อ๋อ
โอ้ยมาเสาะ โอ้ นี่ครับพี่น้องโอ้ยไงดิไปเอ้า
เมื่อยใช่แล้วเมื่อยใช่แล้ว
เนี่ยนะ ในนาได้ตาปวดแขนเลยบ่น่ะ
เออ
เอาเอาเอา
โอเคครับ
อะ บ้านนี้เพิ่น เอาเรือขึ้นรถ เรือสตาร์ทบ่ติด อ๋อ
เจ้าของป่า เจ้าของป่ายิ้มละ
ลุงน้อยยิ้มออกแล้ว
ยิ้มละ ครับขอบคุณครับ ส่งลุงแล้ว
อ่ะ
เกือบสิ้นชื่อลุงน้อยเทพปรากฏคังนะครับ
แม่ สวยงาม อ่าได้กับแก้มแล้ว กับข้าวด้วย อ่ะ
ตัวนี้ดี ตัวนี้ดีพี่ดู